สวัสดีจ้า วันนี้พี่ได้จะทำยำขนมจีนนะจ๊ะ ก็ของสอเส้นขนมจีนแห้งเหมือนเดิมเนาะ แล้วพี่ได้ก็จะลองยำกับ ซอสปลาร้านัวนะจ๊ะตำนัวนั่นเองนะจ๊ะ พี่ได้จะลองดูแล้วก็พี่ได้ก็มีนี่ด้วย ปลาทูทอดนะ ซื้อมาตั้งแต่คราวที่แล้วอะซื้อมา2แพ็คเหลืออยู่แพ็คหนึ่งเดี๋ยวจะแกะปลาทูทอดลงไปด้วย เดี๋ยวไปเต้น เอ้ย ไปเต้นเนาะ ไปต้มเส้นขนมจีนก่อนดีกว่านะจ๊ะ โอเค นี่พี่ดาก็ต้มน้ำไว้แล้วนะจ๊ะ ต้มน้ำเดือด แล้วก็ ใส่ลงไปเลย แต่ก็มีวิธีการต้มอยู่ข้างซองนะ อู้ตาย เสียดาย เก็บใส่ไปให้หมด มันมีวิธีการต้มอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ย เขาบอกว่าให้ นำเส้นขนมจีนแห้งล้างน้ำสะอาด1ครั้ง แล้วต้ม 8-10 นาที เมื่อสุกแล้วล้างผ่านน้ำ 2-3 ครั้ง พักให้สะเด็ดน้ำทันที แล้วก็กินได้นะจ๊ะ นี่วิธีการต้มของเขาเนาะ อร่อยเส้นข้าวเหนียวนุ่มนะจ๊ะ มาหาอะไรมาคนก่อน พี่ดาวจะต้ม10 นาทีเลยนะ อันนี้ใส่น้ำเยอะแล้ว เดี๋ยวต้ม10 นาทีเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ ระหว่างรอเส้นขนมจีนเราก็จะมาหั่นผักนะจ๊ะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็อะไรกัน ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว นะ พี่ดาวก็จะหั่นรอไว้ จะยำแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของเรานะจ๊ะ เราไม่มีแบบแผนว่าเหมือน <laughs> ว่าอะไรยังไง เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เท่านั้นเองนะจ๊ะ อย่าไปเรื่องมากกับมัน <laughs> กินง่ายๆเนาะ โอเคไหม นะ อย่าไปกินให้มันเรื่องมาก กินยากอยู่ยาก กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> สไตล์แพนด้าเนาะ นี่ก็ต้นหอมนะ ต้นหอมเหลือๆอยู่ในตู้เย็น ผักเหลือๆในตู้เย็นอะใส่ได้หมดเลยผักหอมๆอะไม่ต้องกลัวมันจะตีกันนะ มันไม่ตีกันหรอกผักเราเนี่ยแหละจะตีกัน <laughs> เพราะเราหมดแต่เขี่ยมันทิ้ง เฮ้ยมึงเอาผักไปดิ กูจะกินขนมจีน ก็เลยตีกัน อันนี้ผักชีฝรั่งกับผักชีลาว แล้วก็ผักชีไทย ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว 3ผักชีนะจ๊ะ เราจะใส่หมดนี่แหละ ใส่ผักเยอะๆ หอม อันนี้จะยำจานใหญ่หน่อยนะ ก็เลยใส่ผักหอมเยอะหน่อย ไม่จำเป็นต้องใส่แบบนี้หมดนะจ๊ะ คือเราชอบกินแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นแค่นั้นแหละ เราชอบกินผักอะไรเราก็ใส่ มันใส่ได้หมด ใบมะกรูดใส่ได้นั้น นะจ๊ะ ถ้าชอบกินก็ใส่ได้หมด ตำรวจไม่จับเนาะ นี่ผักได้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีพริกป่น ชูรส มะนาว หั่นมะนาวไว้ก่อนเลย พริกป่นน้ำปลาร้า โอเค เส้นขนมจีนน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเส้นขนมจีนไปล้างน้ำกันเนาะ ไป นี่เดี๋ยวเราก็จะมาล้างขนมจีนกันเนาะ โดยการ เอาน้ำใส่ก่อน เพราะว่าเส้นมันได้แล้ว เดี๋ยวจะเทใส่ตะกร้าเลย ร้อนไหม ล้างหูมันก่อน โอ้ยร้อน ในหม้อเดี๋ยวค่อยว่ากัน ล้างนี่ก่อน ร้อนมาก เส้นเหนียวมากอ่ะ นี่ดาต้มเยอะนะเนี่ย เราต้ม3ห่อ เพราะว่าเดี๋ยวกินหลายคน เนาะ เย็นละ เนี่ย ล้างจนเย็น โอ้ย เส้นเหนียวมากอ่ะ โอเค ได้แล้ว เราก็จะทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ เนี่ยเยอะมากนะเนี่ย 3ห่อเนี่ย ไม่2กิโลหรอกเหรอ พอต้มแล้วอะ เยอะมากอะ เส้นเหนียวนุ่มมาก เดี๋ยวมาจัดการในหม้อกันต่อ เนาะเมื่อกี้มันร้อนมากไม่กล้าจับมัน นี่เราจะมายำแล้ว แล้วก็จะใส่ น้ำปลาร้าของเขา เอาของเขาเลยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง นะจ๊ะ แต่ยำไม่ทั้ง2 กิโลหรอกเพราะว่าเหลือไว้พิมพ์ด้วยพิมพ์ชอบกินกับน้ำปลากับซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็จัดไป น้ำปลาร้า แล้วก็พริกป่น1 ช้อนพูน ใส่มากไม่ได้ไม่ได้กินคนเดียวนะ คุณฝาชีก็กินยายก็กินยายแก้วนะจ๊ะ กินหลายคน นี่มันอะไรเนี่ย ชูรสฉันหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวหาชูรสแป๊บนึง ชูรสก็ใสๆนะจ๊ะแล้วแต่ถนัด มากถนัดน้อยไม่มีใครว่า มะนาว ของด้ามี2 ลูกครึ่ง แต่ด้าไม่ใส่เยอะหรอกไม่อยากให้มันออกเปรี้ยวมาก ด้ามีนี่ด้วย หอมแดง นะ เมื่อกี้ปอกหอมแดงไว้แล้วลืมถ่ายให้ดู ใส่ไม่เยอะใส่นิดเดียว ใครชอบเยอะใส่ได้ตามสะดวกเอาตามสะดวก โอ้โห เดี๋ยวชิมก่อน แซ่บ แต่มองดูน้ำมันน่าจะน้อยไปหน่อยเนาะ ไม่เผ็ดด้วย ขอจัดอีกนิดนึง เพราะว่า ขนมจีนน่าจะใช้เป็นโลแหละ เนาะ มะนาวอีก ปลาทีนี้เดี๋ยวได้แกะปลาทูก่อน นี่ ปลาทูนะจ๊ะ เห็นกันไหม ปลาทู ทอดแล้วเอาแต่เนื้อ โอ้ย ร้อน เอาเป็นชิ้นๆนี่แหละ จะได้คลุกไม่เละ ทำเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวมันเละขยี้มันอะ ให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเข้าไว้ ก้างก็ เก็บไว้ให้ลูกน้องกิน ให้เด็กๆกิน <laughs> เดี๋ยวเหลือไว้พิมพ์ตัวหนึ่งได้ใส่ตัวเดียวพอนะ พิมพ์ก็จะกิน ของเราใส่ยำไง ใช้ไม่ต้องเยอะ น่ากินเนาะปลาทู ใส่ไปเลย ได้หมดถ้าสดชื่น ชิมจ้ะ อร่อย ผัก ขนมจีน โอ้เต็มไปหมดเดี๋ยวแป๊บนึง เคลียร์พื้นที่หน่อย โอเค คลุกเลยจ้ะ นี่แหละ ยำขนมจีนง่ายๆ ของแพนด้า แค่นี้ก็แซ่บได้ เดี๋ยวขอแซ่บอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเนาะ นี่ได้ใส่ไปครึ่งเดียวนะเนี่ย นี่เห็นไหมเหลือเยอะเลยเนี่ย เหลือตั้งครึ่งตะกร้า โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหลค่ะท่านผู้ชม อร่อยอร่อยอร่อยเลย ไปแล้ว มากินยำขนมจีนกันจ้า ได้อุ้ย เดี๋ยว มากินยำขนมจีนกันจ้าเราไม่ได้กินเป็นถ้วยนะเรากินเป็นกะละมัง <laughs> รีมินโฮของเรา จัดไปแล้วจ้ะ
เรียกชื่อเดิมได้ไหม
<laughs> คุณภาชี
อายเขา
<laughs> ข้างล่างผักเยอะ <laughs> น้ำลายไหลมากณจุดนี้
มีกุ้งสดไหมเนี่ย
ไม่มี <laughs> ยำขนมจีนกันจ้า
โอเค